สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักที่คาดผมกันนะคะ พอถักล็อกห่วงเสร็จ ให้ถักโซ่ไปทั้งหมด ห้าสิบห้า โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะได้แบบนี้นะคะ ถักโซ่ต่อนะคะ ให้ครบ ห้าสิบห้า โซ่ค่ะ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า พอถักครบ ห้าสิบห้า โซ่ จะได้ความยาวชิ้นงานเท่านี้นะคะ ต่อไปจะถักแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งค่ะ ขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง ต่อไปให้ถักทีค่ะ ลงในช่องโซ่ที่ ห้าสิบห้า นะคะ ช่องนี้ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ได้สามห่วงนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ หลักถัดไปค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา เกี่ยวไหมลอดห่วงทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือวิธีการถักทีหรือลายพันควักนะคะ หลักถัดไปถักทีค่ะ ลายทีก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ถักทีลงทีละหลักไปเรื่อยๆนะคะ ในแถวนี้ก็จะใช้ลายทีเหมือนกันเลยนะคะ ถักทีไปทีละหลักนะคะ ถักแบบนี้ค่ะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ มาถักต่อให้จบแถวเลยนะคะ ถักทีลงทีละหลักนะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะค่ะ ก็ถักมาจะจบแถวแล้วนะคะ พอถักมาจนจบแถว หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปแถวที่สองค่ะ เราจะถักย้อนกลับมาด้านนี้นะคะ ให้ถักลงในหลักนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ได้สองห่วง เกี่ยวไหมลอดห่วงอีกหนึ่งห่วงมาเลยนะคะ ต่อไปแถวที่สองค่ะ ขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง จากนั้นให้ถักลงระหว่าง ช่องนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา เกี่ยวไหมลอดห่วงทีเดียวเลยนะคะ หลักถัดไปถักที่ค่ะ ถักลงในช่องนี้นะคะ ช่องระหว่างหลักค่ะ หลักถัดไปถักที่ค่ะ เราจะถัก ลงในหลักแบบนี้นะคะ ในช่องระหว่างหลักค่ะ หลักนี้ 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 แบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ ถักต่อเลยค่ะ เราจะเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ ถักที่ค่ะ หลักถัดไป ถักลงช่องระหว่างนี้นะคะ ถักที่ค่ะ หลักถัดไปถักที่ หลักถัดไปถักที่ค่ะ ชิ้นงานในแถวที่สองนะคะ ถักที่ต่อเลยค่ะ ถักลงทีละหลักนะคะ ชิ้นงานในแถวที่สองก็จะได้แบบนี้นะคะ ถักต่อเลยนะคะ ถักแบบนี้จนจบแถวที่สองเลยนะคะ ถักทีเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ในแถวที่สองถักทีไปทีละหลัก นะคะ จนจบแถวที่สองเลยค่ะ ในแถวต่อไปนะคะ แถวที่สามถึงหกค่ะ เราก็จะถักลายเดียวกันนี้นะคะ ไปในทุกๆแถวเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ พอขึ้นแถวใหม่ให้ขึ้นโซ่สองก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยพลิกกลับชิ้นงานค่ะ อันนี้จบแถวที่สองแล้วนะคะ ชิ้นงานแถวที่สองค่ะ ต่อไปแถวที่สามนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนขึ้นแถวใหม่ให้ขึ้นโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็ถักทีลงทีละหลักไปจนจบแถวเลยนะคะ ในทุกๆแถว แถวที่สามถึงหกค่ะ ถักทีค่ะ ถักลงระหว่างช่องนี้นะคะ ถักทีหรือลายพันควักค่ะ ถักลงในช่องระหว่างหลักนะคะ เราก็จะเห็นช่องระหว่างหลักชัดเจนค่ะ ในแถวที่สาม แถวต่อๆไปก็ถักแบบเดียวกันนี้เลยนะคะ ไปจนจบแถวนะคะ ในทุกๆแถวถักเหมือนกันเลยค่ะ คือลายทีนั่นเองค่ะ นี่คือชิ้นงานแถวที่สามนะคะ ในแถวที่สามก็ถักต่อเลยนะคะ ถักทีลงทีละหลักค่ะ อย่าลืมนะคะ พอขึ้นแถวใหม่ ให้ขึ้นโซ่สอง แล้วก็ค่อยพลิกกลับชิ้นงานทุกครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ แถวที่สี่ขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง พลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็ถักทีลงทีละหลัก เหมือนแถวที่สามเลยนะคะ ถักทีหรือลายพันควักนะคะ ถักลงทีละหลักนะคะ ชิ้นงานในแถวที่สี่ค่ะ ถักต่อเลยนะคะ ถักไปเรื่อยๆ ถักลายเดียวกันนี้จนจบแถวที่หกเลยนะคะ ถักต่อกันเลยค่ะ พอถักมาถึงแถวที่หกนะคะ แถวสุดท้ายค่ะ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักสายด้านข้างนะคะ จะถักสองข้างนะคะ ข้างนี้ค่ะ จะถัก x ไปเจ็ดหลักนะคะ ถัก x ไปเจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง แทงลงตรงนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ถักลงตรงนี้นะคะ เจ็ด เอ็กซ์ แถวแรกได้แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สองค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับชิ้นงาน ในแถวที่สองจะเหลือ หก เอ็กซ์ นะคะ ถักลงหลักนี้ค่ะ หก เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หกค่ะ ต่อไปแถวที่สามค่ะ โซ่หนึ่งพลิกกลับชิ้นงาน จะเหลือ ห้าเอ็กซ์ แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับชิ้นงาน จะเหลือ สี่เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ชิ้นงานจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ต่อไปแถวที่ห้าค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับชิ้นงาน จะเหลือ สามเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปแถวที่หก ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พลิกกลับชิ้นงาน จะเหลือ สองเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง แถวสุดท้ายแถวที่เจ็ดค่ะ จะเหลือ หนึ่งเอ็กซ์ นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็ ถัก x หนึ่ง เอ็กซ์ ที่เหลือนะคะ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปถักสายสำหรับผูกนะคะ เราจะถักโซ่ไปทั้งหมด สามสิบแปด โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักแบบนี้ ไปทั้งหมด สามสิบแปด โซ่นะคะ หรือใครอยากจะได้สายยาวกว่านี้ก็สามารถ เพิ่ม โซ่ได้เลยค่ะ พอได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ให้ตัดปลายไหมเลยค่ะ เหลือปลายไว้ยาวหน่อยนะคะ เพราะเราจะไว้ใช้ถักล็อกค่ะ ตัดเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำลูกปัดสีๆแบบนี้มาใส่เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะร้อยเข้าไปในสายโซ่นี้นะคะ เราจะใช้ตัวอักษร L O V E นะคะ ทุกคนสามารถเลือกสีและอักษรที่ชอบร้อยเข้าไปได้เลยนะคะ หรือจะใช้ลูกปัดลายอื่นๆก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ใส่ลูกปัดลงทีละลูกค่ะ และตัว V นะคะ แล้วก็ตัว E ก็ได้ครบตัวอักษรแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย และเพื่อไม่ให้หลุดนะคะ เราก็จะมาถักล็อกนะคะ ถักล็อกตรงนี้ค่ะ ขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็จะถักทีลงในหลักนี้นะคะ ถักลงไปสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถักลงหลักเดียวกันเลยนะคะ ถักล็อกหนึ่งครั้งนะคะ แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมาได้สองห่วง เกี่ยวไหมลอดห่วงอีกหนึ่งห่วงนะคะ ดึงแน่นๆค่ะ แล้วก็ถักล็อกอีกหนึ่งครั้ง ดึงปลายไหมออกมานะคะ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้ค่ะ ล็อกอยู่นะคะ ไม่หลุดค่ะ เพิ่มลูกเล่นให้ชิ้นงานดูสวยนะคะ ปลายไหมจะเก็บนะคะ ชิ้นงานสดใสมากเลยค่ะ ปลายไหมตรงนี้จะเก็บเลยนะคะ ใช้เข็มเย็บไหม เก็บซ่อนปลายนะคะ เย็บลงตรงนี้ค่ะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปทั้งสองด้านนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทำแบบเดียวกันเลย ใช้ไหมสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ถักลงตรงนี้ค่ะ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ถักล็อกหนึ่งครั้งนะคะ ดึงให้แน่นๆค่ะ ปลายไหมให้ถักเก็บไปพร้อมกันเลยนะคะ ถัก เจ็ด เอ็กซ์ มาจนถึงฝั่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด เอ็กซ์ หลักสุดท้ายนะคะ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวต่อไปค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับชิ้นงาน วิธีการถักก็จะเหมือนด้านที่แล้วเลยนะคะ ก็คือในแต่ละแถวจะลดขนาดลงนะคะ เป็น หก เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ จนเหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ในแถวสุดท้ายค่ะ ถักให้มีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็ร้อยลูกปัดให้สวยงามนะคะ เหมือนด้านแรกค่ะ ถักเสร็จแล้วนะคะ ที่คาดผมสวยๆค่ะ พร้อมลูกปัดน่ารักน่ารัก เราสามารถนำดอกไม้ ดาว โบ และรูปหัวใจ มาเย็บตกแต่งได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ